กลับมาคุยกันต่อค่ะ และนี่ก็คือ Mom's Room ช่วงที่ 2 นะคะ ยังอยู่กับพ่อเอ แม่แตงกวานะคะ แล้วก็น้องเลโก้ แต่ว่าครอบครัวนี้ก็คือพ่อแม่มือใหม่นะคะ
ใช่
จากเมื่อกี้เราคุยค้างไว้บอกว่าเป็นครอบครัวเดี่ยว อยู่กัน 3 คนแม่ลูก ไม่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอุ้ยไม่วุ่นตายเหรอพี่
มีฮะมี
อา
มีอยู่คนละบ้าน
แต่ว่า เราอยู่คอนโดในกรุงเทพเพราะว่าผมอยากอยู่ใกล้ๆจะได้ออกไปทำงานง่ายๆอะไรเงี้ย
ดูอยู่ห่างๆ
แล้วรีบกลับมาหาลูก
อืม
ครับ
เร็วๆ
ก็เลยต้องเลี้ยงกันเองแล้วเขาก็เลี้ยงได้
อืม ค่ะ
เขาเลี้ยงได้โดยที่เขาเหนื่อยแต่เขาก็มีความสุขแต่มันเหนื่อยมากจริงๆนะครับ
ค่ะ
อยากให้น้องแตงกวาเล่าอ่ะ เพราะว่าขนาดตุ๊กท้องเนี่ยอายุ 28 แล้วนะ ญาติเนี่ยจะเป็นคนที่รู้จักนิสัยเราบ้างที่สุดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็จะบอกเลยว่าผ่าข้อเธอหนึ่งเตรียมพยาบาลไว้เลย คือทุกคนดูสภาพเราไม่น่าเลี้ยงลูกได้
อา
น้องแตงกวาสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับปู่ย่าตายายอย่างไรบ้างคะเขายังเด็กอ่ะเขาต้องไม่น่าไหวอ่ะ
ไม่เพราะอายุยังน้อย ใช่ แล้วแบบ
มีประสบการณ์มาก่อนค่ะแต่ไม่ใช่มีลูกมาก่อนนะ
อ้าวไม่เห็นบอกเลย
<laughs>
เป็นเลี้ยงหลานมาไงคะเลี้ยงหลานตั้งแต่ตอนนั้นหนูอยู่ประมาณ9 ขวบหนูอะ
ลูกพี่สาว
อืม
9ขวบแล้วก็เลี้ยงหลาน
ค่ะ
อ๋อ
เขาก็ปล่อยให้หนูเลี้ยงแล้วก็เลยรู้ว่าเด็กมันต้องการอะไรยังไงต้องเลี้ยงยังไงเพื่อให้เขาโตมาได้
อืม
ได้แบบสมบูรณ์นะคะ
อืม
ไม่ใช่แค่เป็นคุณแม่ยังสาวอย่างเดียวอะเขายังดูหน้าหวานๆเด็กๆอะนะพี่เอไม่
ครับ
อะฮะ
นึกว่าจะเลี้ยงลูกเก่งขนาดนี้ แต่มันต้องมีบ้างแหละอยู่กัน2 ต่อ 2คุณพ่อไปทำงานต้องเด็กอะมันจะมีอยู่วันหนึ่ง2 วันที่ถึงจะเป็นเด็กเลี้ยงง่าย
อืมครับ
อาละวาดหรือว่าวันนั้นร้องมันต้องมีสักวันเนี่ยใน8 เดือนเนี่ยแล้วหนูทำยังไงอะคะ
ไหนดูหน้าสิ
อา
เขาไม่มีเลยค่ะถือว่าโชค
ฮะ
ฮะ
ดีไปคือเขาไม่มีเลยตั้งแต่คลอดมานี่เขาก็เป็นเด็กเลี้ยงง่ายมาก
อืม
เป็นมีเป็นไข้อยู่วันสองวันเองครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราพาไปทะเลแล้วพาไปเหยียบน้ำทะเลอะไรเงี้ย
ค่ะ อื
แต่ก็หายเร็วครับ
ม ค่ะ
ครับ
ไปตักแดดตักลม
และ
ครับ
แล้วมีไข้นิดหน่อยหนูก็กลางคืนตีสี่ตีห้าก็เช็ดตัวให้เขากลัวเขาไข้ขึ้นแล้วช็อกอะไร
เช็ดตัวทั้งคืนเลยครับตื่นมา
อา
ประมาณนี้
ไม่นอน
ค่ะ
มีเช็ดตัวด้วย
แล้วอย่างงี้เป็นคุณแม่อายุน้อย เราได้หาข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับการให้นมแม่ไหมคะว่า มันดีต่อลูกนะ แล้วเราควรจะให้ระยะเวลายาวนานเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย หนูได้หาข้อมูลด้วยไหมคะ?
อันนี้ถามคุณหมอที่ดูแลน้องหลังคลอดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ได้นานที่สุดก็ยิ่งดีค่ะ
อืม
แต่เขาเป็นเด็กที่แบบสงสัยโตเป็นหนุ่ม6 เดือนเขาออกเองอัตโนมัติโดยแบบ ไม่กินนะนมแม่
ไม่กินเต้า
ไม่อยากได้เต้า
ไม่ เอาเต้า
คือเห็นนม
ยัดยังไงก็ไม่เอาค่ะแม่
แม่แล้วเขิน
ฮะมีเขินด้วยเหรอ
ฮะ
ไม่เอา
ยังไงเดี๋ยวพี่เอเล่าท่าสิคะ
ทุกวันนี้ยังเขินเลย
อ้าว
แต่ผมไม่เขินนะ
เออเป็นหนุ่มจริงๆ
ไม่ พี่เอ
ไม่เขินใช่ไหมคะยัง happy อยู่ <laughs> พี่เอน้องเขิน
คือตั้งแต่คลอดออกมาเนี่ย คือแบบไม่มีวันไหนที่มีความรู้สึกว่า ไม่มีลูกดีกว่า คือแบบเด็ก
โอ้จริง
ๆ อะรู้เปล่า เฮ้ย รู้งี้ไม่มีลูกดีกว่า มีแล้วเหนื่อย มีแล้วแบบไม่ได้นอน อะไรอย่างเงี้ย มีไหมคะ?
อืมมันไม่เคยคิดอะค่ะ
เหรอ เพราะตอนมีลูก
คือมีลูกเขาเหมือน
20 เนี่ย พี่เพิ่งประกวดนางสาวไทยเองอะ เออ
ไม่เอาเงี้ยเรามีลูกตอน30เราก็ยังโอ้ยเหนื่อยจังเลย
เออ เนาะ
เอ๊ะหรือว่าเราแก่
ว้าย
เขาฟิตหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวมั้งคะ
ยังไงคะลองเล่าสิคะ
ไม่ไงก็เขาเป็นตัวความสุขเราอะค่ะเราไม่ได้คิดถึงว่าเราจะอายุเท่าไหร่
อืม อา
เรายิ่งมีความสุขเร็วเหมือนกับเรายิ่งอยู่กับความสุขให้ได้นาน
อ๋อ
อื
ที่สุด
ใช่
ม
ดีกว่าไปมีอายุ30แบบมีความสุขจริงๆตอน30
เออเนาะ
40แล้วทำไงอีกหน่อยเราก็จะเดินไม่ไหวละ
ค่ะ
มีแค่20ปีเองความสุขแล้วคราวนี้หนูมีความสุขตั้งแต่อายุ20
อ๋อ
18 19อีกยาวเลยกว่าหนู
อืม
โอ้ยงี้
จะไป
ป้าก็สุกช้าไปหน่อยสิ
แล้วอย่างนี้คิดว่าตัวเองมีความเปลี่ยนแปลงไปไหมคะแตงกวามีความเปลี่ยนแปลง
ใช่
มีค่ะ
คือจากที่ฟังที่
เยอะ
คุณสามีเล่าว่าเป็นเด็กที่เหมือนกับโตกว่าอายุที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วยิ่งพอเรามีลูกอะค่ะเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะแตงกวา
อืม
เปลี่ยนค่ะไม่ได้ทำงานเลย
อา
<laughs> สบายขึ้น
อ๋อ
ชอบใช่ไหมแสดงว่าชอบเป็นแม่บ้านบางคนชอบทำงานนอกบ้านไงบางคนเคยคุยกับเพื่อนนางแบบแล้วบอกอาชีพในฝันคืออะไรโตมาแล้วจะทำอะไรอยากเป็นแม่บ้าน
อา อืม
อยากอยู่บ้านเฉยๆแสดงว่าเขามีความสุขกับการเป็นแม่บ้าน
<laughs> มีค่ะได้ทำกับข้าวที่แบบให้เขาทานแล้วดูเขามีความสุขหนู
อืม
เขาคนไหนคะ
แบบ ทั้งสองคนเลย
อื
ทั้งสองค
ม
<laughs> ชอบทำกับข้าวชอบเป็นแม่บ้านอีกอย่างชอบดูแลคนอยู่แล้ว
น
ค่ะ
เขาเป็นแม่บ้านแบบไหนคะพี่เอน้องแตงกวา
ครับ
น้องแตงกวาเป็นแม่บ้านแบบไหนคะ
เหมาะที่ดูแลผู้สูงอายุครับ
อย่างพี่เอใช่ไหม
เขาจบผู้ช่วยพยาบาลมา
อ๋
อืม
แล้วก็มีคนที่เรียนผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยเขาจะมีจิตใจที่แบบ
อ
ช่วยเหลือผู้อื่นเสียสละอยู่แล้วไง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุจะดูแลเป็นพิเศษงี้
อืม
ใช่ฮะ
โอ้โฮ
ดีมากๆเลยครับ
แต่ตกลงพี่เอยอมรับนะว่าเราเป็นผู้สูงอายุเนาะเรายอมรับนะคะ
สูงอายุครับ
เราต้องยอมแล้วล่ะเนาะ
จริงๆครับ
จะได้เขาดูแล
แต่เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพไงคะคุณนะเพราะว่าเขาจะต้องดูแลลูก
อ๋อ
ผมกะจะอยู่ถึง 100อะครับ
ที่กำลังเจริญเติบโตกะอยู่ถึง 100
พูดเหมือนพ่อหนูเลยอะประโยคนี้น่ารัก
ใช่
<chuckles>
มากจริงๆแล้วห่างกันกี่ปีคะพี่เอ
ห่างกันนิดเดียวอะ
นิดเดียว
นิดเดียวเท่าไหร่คะ20เท่าไหร่คะ
22 ปี
แนวทางการเลี้ยงลูกไม่น่าเหมือนกัน
อา
อันดับแรกก่อนเลี้ยงยังไงคะ
ครับ เลี้ยง เลี้ยงแบบไม่ spoil ครับ ครับ คือเด็กเขามีธรรมชาติของเขาอยู่แล้วในการเติบโตเราก็คอยส่งเสริมคอยทดลอง
อือฮึ
อะไรใหม่ๆที่แบบ เขาน่าจะมี react ที่ดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็หยิบมาใช้
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่เอามาพัฒนาเขาอะไรเงี้ย
อ๋อหาเขาให้เจอ
ให้ฟังเพลง ครับให้ฟังเพลงให้ดูทีวีบ้าง เลือกสื่อการเรียนรู้อะไรที่มันแบบ ที่เขาชอบทำให้เขาอารมณ์ดีอะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
น้องแตงกวามีบ้างไหมคะไม่ตรงกัน
มัน เราไปด้วยกันนะคะ <laughs>
อื
อืม
ความคิด
ม
ดีจังเลย
เราจะเหมือนกัน
ก็
อะไรที่ทำให้เขาเนี่ย
ให้เกียรติความคิดเขา
ค่ะ
ที่เขาซื้อปากกาที่มันพูดได้
ค่ะ
แล้วมีหนังสือเรียนอะไรเงี้ย
ค่ะ
จิ้มแล้วมันก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าอ่า
เป็นหมื่นเลยนะครับ
อ๋อ
โอเคมันมีประโยชน์อะไรเงี้ยเราก็ให้เกียรติเขา
หนูก็บอกว่าประโยชน์มันเยอะนะมันใช้ได้ถึงอายุเขาแบบ
อืม
ขวบ 2ขวบ 3 ขวบ
ป .4 ป .5 ป .6
อา
อะไรเงี้ย
ยังใช้ได้อยู่เลยเพราะว่า
ครับ
อ๋อเพราะของเล่นอื่นอ่ะมันจะตามวัยต่อ
ใช่
ใช่
ให้มันพันสองพันแต่ก็เล่นได้แค่3-4
ค่ะ
เดือนนั่นแหละไม่เกินปีหนึ่งแต่อันเนี้ยได้ถึงโต
ใช่ อันนี้คือมันสับไง
เขาจะมีเหตุผลในการเลือกซื้อในการดูแล
อืม
อืม
ลูก
ค่ะ คือว่า
แต่ก็อยากรู้ว่าต่อให้เขาก็เป็นเด็กเป็นคนที่โตกว่าอายุเป็นคนที่มีความคิดโตกว่าอายุแต่เขามีลูกแล้วเขาเปลี่ยนไปไหมคะน้องแตงกวา
ครับ
แตงกวาขา
เหมือนเดิมค่ะ
ให้แตงกวาทาสีเล็บเท้าด้วยนะคะลูกชอบค่ะ <chuckles> ลูกชอบ
ลูกชอบ เปลี่ยนไหมคะ
คน มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะเหมือนเดิมหนูทำทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่ม
อืม
ชิวๆอะเนาะหนูอ่ะโอ้
ใช่
ค่ะ
ดีจัง
แต่เพิ่มมากขึ้นคือต้องดูแลตัวเล็กเนี่ย
เวลาพักผ่อนจะน้อยลง
ความคิดมันน้อยลง
ค่ะ
จะต้องนอนทีหลังลูกแล้วพอลูกนอนก็ต้องทำอะไรที่ทำตอนลูกนอนไม่ได้
อืม ค่ะ
อ่ะใช่
อย่างเช่นแบบทำความสะอาดบ้าน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าต้องดูแลตลอดเวลา
ค่ะให้น้องแตงกวาประทับใจในตัวพ่อเอคะ
คุณพ่อมือใหม่
อา
ประทับใจที่เขาเป็นคนอบอุ่นค่ะ
ค่ะ
ดูแลหนูกับลูกดีมาก
อืม
เป็นผู้ชายที่ยังไงอะ ห่วงคนอื่นเสมอ ไม่ค่อยห่วงตัวเองหรอกค่ะ
อืม คุณพ่อเอประทับใจในตัวน้องแตงกวาคืออะไรบ้างคะ
ครับ
คุณแม่มือใหม่
ความเป็นธรรมชาติแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนติดแบรนด์
ค่ะ
เขาพูดง่ายๆคือกระเป๋า300บาทเขาก็ใช้จนมันพัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ผู้หญิงแบบนี้มันหายาก
ความเรียบง่ายเป็น
ผู้หญิงที่ ควรจะเป็นแม่ของลูก
ครับเห็น
ธรรมชาติ
เนาะ
คุณค่าของมากกว่ามูลค่า
โอ้
ครับ
อืม
ดีจัง
เขาน่าจะสอนลูกได้ดี
นะ ค่ะ
และก็เห็นคุณค่าในตัวพ่อเอใช่ไหมคะ
อา
โหอันนี้มองเห็นยากมากเลยโชคดีที่เขาเห็น
<laughs> มีสิคะน่ารักขนาดนี้น้องก็บอกตลอดเป็นสามีที่ดูแลดีและเป็นคุณพ่อมือใหม่ที่ดูแลเพราะเขาอยู่กันครอบครัวเดี่ยวนี้เขาพิสูจน์ฝีมือจริงๆนะทั้งสองท่านวาง
อา อา ใช่
ครับ
อนาคตให้กับน้องเลโก้ยังไงคะ
<laughs> มองหน้า
เงียบเลยเงียบเลย
เงียบ
<laughs>
เลโก้มองหน้าเลย
จริงๆไม่ได้วางเลยค่ะ
ไม่ได้วางอะไรไว้เลยครับอยู่กับปัจจุบัน
อืม
เดี๋ยวเขาเรียนเราก็หาโรงเรียนให้เขาเขาอยากเล่นดนตรีเราก็สนับสนุนอยากเล่นกีฬาก็สนับสนุน
อืม ค่ะ
ทำไงก็ได้ให้เด็กคนนี้มีความสุขโดยที่มันไม่เครียดว่า
อืม
โลกมันร้อนครับ
โลกมันร้อน
เพราะโลกมันร้อน
โลกมันร้อนเครียดพออยู่แล้ว
ใช่ฮะ
จริงนะแม่แต่แรกจะแซวว่าจบเกือบซึ้งละมาโลกร้อนแต่มันจริง
อา อาแล้ววางแผนไหมคะอยากให้ลูกเรียนแบบโรงเรียนปกติทั่วไปหรือโรงเรียนแนวทางเลือกแบบคุณแม่ตุ๊กอะไรเงี้ยอันนี้โรงเรียนปกติทั่วไป
จริงๆทุกอย่างมันร้อนหมดเลย ครับ อือฮึ
และเยอะด้วยกิจกรรมเยอะด้วย
กิจกรรมเยอะ
อาใช่ๆค่ะชอบแบบไหนคะ
เอาแบบไหนดี อินเตอร์อะไรอย่าง
อา
ในเวลาที่เขายังเลือกเองไม่ได้ผมอยากให้เขา
นี้
สามารถใช้ภาษาได้หลายๆภาษาก่อน
อ๋อสนใจเรื่อง
อืม
เพราะว่า
ภาษา
พอเขาไม่กลัวเรื่องภาษาเนี่ยเวลาโตขึ้นน่ะเขาจะเลือกเองละ
ค่ะ อืม
แต่ตอนเด็กๆผมไม่ได้เรียนในลักษณะนั้นก็เลยแบบ
ค่ะ
เก่งแต่ภาษาไทย
เนาะ
อืมอะไรคะ
ภาษาอังกฤษนิดหน่อย
ภาษาไทยเราก็ยังไม่ค่อยเก่งเลยเนาะพี่เนาะ
ลูก ค่ะ
<laughs> น้องแตงกวาเหมือนกันไหมคะชอบโรงเรียนที่เน้นภาษาเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันค่ะอยากให้เขาได้ภาษา
อืม
เพราะหนูภาษาก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
ภาษาไม่ค่อยแข็งแรง
อยากให้เป็นพยาบาลเป็นหมอไหมคะเหมือนตัวเองไหม
อันนี้แล้วแต่เขาค่ะไม่อยากกำหนดเขามากเพราะว่า
อืม
ครับ
ถ้ากำหนดเขามากเราอ่ะจะผิดหวังไม่
อ่า
อ
ไม่เรา
เห็นไหม
าเขา
อย่า
คนนอก
ก็มี
ไปคาด
มีความคิด
แนวความคิดที่แบบ
อย่าไปคาดหวังอะไรในตัวลูกเลยดีที่สุด
โตนะโตกว่าอายุ
ครับ
ถ้าอย่างงี้ถ้าจะขออนุญาตให้นิยามความหมายของคำว่าแม่ในแบบฉบับของแตงกวาได้ไหมคะ
หนูเหรอคะ
แม่แตงกวาเป็นแม่มาแล้ว 8 เดือน
อาแม่แตงกวา อา
<laughs> ก็เลี้ยงได้ค่ะก็
ไหวไหมคะ
ยังไงอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับลูกมาก ทำดูเขาในปัจจุบันน่ะให้เขามีความสุขไม่ต้องไปบังคับให้เขาว่าเขาอยากให้เขาเป็นอะไร ให้เขากำหนดของเขาเองดีกว่าค่ะเขาจะมีความสุขมากกว่าที่เราจะไปกำหนดเขาค่ะ
อืม อ๋อนะคะอา
ครับ พ่อแม่เป็นตัว support แล้วก็คอยสั่งสอนเวลาเขาทำผิด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นั่นคือพ่อเอใช่ไหมคะแต่เห็นได้ชัดเลยเนอะดีมากเลยคือถ้าเราไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดไว้มันก็ไม่มีเรื่องราวให้ผิดหวัง
ครับ ใช่ครับ
อืม
ยินดีด้วยนะคะกับครอบครัวใหม่ซึ่งมีความสุขตั้งแต่อายุ20เห็นไหมเขามีความสุขเร็ว
นะคะ เริ่มต้นเราถามว่า จะมีคนที่สองไหมพร้อมไหมคะ
อ่า
พร้อมจะมีคนที่สองไหมคะ
ก็พร้อมนะครับแต่คนนี้เขายังไม่พร้อม
พร้อม อา
เขายังไม่มีภาวะความเป็นพี่
อ๋อ อ๋
ให้เขา
อืมอ๋อก็
ให้เขา
อ
plan ไว้ว่า
รู้
ให้เขารู้เรื่องก่อนดูแลน้องได้อะไรเงี้ยครับ
สัก กี่ขวบดีคะ
สัก4 ขวบอะค่ะ
4 ขวบ
ห่างกันเนาะ
อ๋อห่างกันนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ถามเมียนิดนึงใช่ไหมคะพี่เอว่าเมียพร้อมตอนไหน
<laughs>
โอ้ยกว่า
ภรรยาคนสวย
คลอดแล้วกว่า
ผิวดีดีอะน้องแตงกวา
จะผอมลงกว่าจะอะไรมันเหนื่อยมาก
อืม
ครับ
จริง
แต่เรื่องอ้วนเอิ้นอะไรพวกนี้นะคะอย่าไปสนใจเลยค่ะ
ครับ
เราเป็นแม่ที่ดีเราเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะเดี๋ยวเราก็ดูแล
ไม่หน้าสวยลูกมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเรียบร้อยไม่ได้อ้วนด้วยค่ะ
นะ นะ ใช่ไหมคะพ่อเอ
ครับ
ถึงแม้แม่จะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ย
มันเป็นเรื่องภายนอก แต่ว่าคือเสื้อผ้าเยอะขึ้นนะครับเท่านั้นเอง
<laughs>
เยอะตามไซส์ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว พอ เริ่มผอมลงก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็น
อา
อีกไซส์ละ
ค่ะ
อ้วนนี้ก็ต้องเปลี่ยนตอนนี้ตู้มันเต็มแล้ว
อืมนะคะ
ก็ต้องถึงกับต้องซื้อบ้านย้ายบ้านเลย
ปัญหาคือตู้ แก้ปัญหาง่ายมากค่ะใช่ค่ะซื้อตู้และซื้อบ้านค่ะง่ายนิดเดียวค่ะ
<laughs> จริงๆ
ค่ะและนี่คือแนวความคิดนะคะของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจเรื่องของการดูแลตัวเองรวมไปถึงดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณครอบครัวเรืองวุฒิมากๆที่ให้เกียรติกับรายการ MOM CLUB ของเราคือชอบสีเล็บเท้าน้องออน
ชอบมาก
เนอะ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติครับ
ไปสแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้นรัก MOM CLUB กันดีกว่าค่ะ
ว่า มัมขับกันวันไหนยุ่งก็มาเล่นกับเล็บเท้าพี่น้องออนได้นะคะมาฝากได้
ไปลูกไป ไปลูกไปเชิญค่ะไปลูกไปเร็ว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 
ไปลูกไปเลโก้ไป มีสีด้วยเชิญเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะคุณพ่อคุณแม่เชิญค่ะ อ่า
มีสแตมป์เลย
น้องแตงกวานิ้วโป้งค่ะนิ้วโป้ง ด้านบนบนนิดนึงก็ได้ค่ะพี่เอด้านบน ได้ไหมคะโอเค
แล้วมันบน
ถึงไหมเนี่ย
ถึงไหมถึงไหม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาสิ
ไปนี่แหละ
เอชอบแกล้งน้องแตงกวา
โอเคอ่ะพี่พ่อด้วยค่ะคุณพ่อด้วย กระดาษอยู่ตรงนี้อ้ายไม่ได้ลูกต้องต้นไม้ค่ะ เช็ดก่อนค่ะเช็ดก่อนโอเค เบิร์ดเดี๋ยวเซ็นด้วยค่ะเช็ดก่อนเช็ดก่อนอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
มัมแคร์วันนี้ค่ะมีคำถามฝากถามมาจากคุณแม่นะคะว่าการใช้เครื่องพ่นยากับลูกบ่อยๆมีผลกระทบอะไรหรือไม่ไปฟังคำตอบค่ะ
Mom Care.
ปกติแล้วเนี่ยเลยเรื่องของการพ่นยาให้ลูกนะคะก็ หมายถึงว่าเป็นการพ่นยาที่บ้านใช่ไหมคะ ปกติเวลาที่เราจะพ่นยาให้ผู้ป่วยที่บ้านหรือว่าจะใช้ยาอะไรเนี่ยก็คือจะต้องอยู่ใน ดุลยพินิจของแพทย์ก่อนอันดับแรกนะคะว่าในการเจ็บป่วยครั้งนั้นๆเนี่ยมันมีลักษณะที่บ่งชี้ในการให้ยาหรือเปล่าเพราะว่าการพ่นยาเนี่ยมันจะมียาที่ให้เนี่ยเช่นสมมติว่าเด็กคนนั้นมีเรื่องของหลอดลมอักเสบนะคะมีเสมหะเยอะอย่างเงี้ยการพ่นยาเพื่อขยายหลอดลมก็จะช่วยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเวลาจะพ่นกี่ครั้งต่อวันหรืออะไร ต้องใช้ปริมาณมากน้อยแค่ไหนเนี่ยควรจะต้องไปพบแพทย์ก่อนนะคะเพราะว่าการที่เราพ่นเองโดยที่ไม่ได้พบแพทย์เนี่ยอาจจะมีผลข้างเคียงได้เพราะว่ายาเหล่านี้อาจจะทำให้เด็กมีอาการใจสั่นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติได้นะคะ
Mom Care.
ต้องขอขอบพระคุณนะคะคำตอบจากแพทย์หญิงกัลยาณีมีชัยเจริญยิ่งกุมารแพทย์จากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินด้วยค่ะ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีปัญหาสงสัยนะคะส่งคำถามของคุณมาได้ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ momclub.mcot ค่ะทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณเรามีผู้เชี่ยวชาญมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันนะคะวันนี้เรามีของมาแจกด้วยเหมาะสำหรับลูกน้อยวัยที่กำลังแบบว่า
หัด
หาอะไร
รับประทาน
รับประทาน
เริ่มทานอันนี้นะคะเป็นที่ใส่ผลไม้แต่จะบอกว่าหรูหราก็ตอนภูมิเด็กๆมีหัวจุกให้เลือกหลายแบบมีทั้งดูดทั้งเคี้ยวอย่างเป็นตะข่ายนี่คือเขาจะเคี้ยวแอปเปิลโดยที่เราไม่ต้องกลัวเขาติดคอ
ถูกต้อง ค่ะ นะ ใช่ ผลไม้จะได้ไม่ต้องติดคอ
แล้วก็เอาน้ำหวานๆดูดไปให้ชื่นใจ
ถูกต้องมีฝาปิดเปิดเสร็จสรรพสมัยก่อนไม่มีจริงๆนะไม่สมัยก่อนไม่มีอย่างนี้จริง
พูดเหมือนอยากดูดเอง ใช่มีของหนูมีแต่มีหัวเดียว
ๆอ๋อไม่มีหัวเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามี2รางวัลมาแจก
และนี่ต้มนึ่งได้ต้มได้วัสดุปลอดภัย2รางวัลแต่ต้องตอบคำถามมาก่อน
ใช่ ตอบคำถามค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะคือคุณพ่อเอพาลูกชายมาด้วยให้ตอบมาว่าทั้งชื่อเล่นและชื่อจริงของลูกชายคุณเอเนี่ยมีชื่อว่าอะไร
อุ้ยให้สมน้ำสมเนื้อกัน
จ้ะ
ตอบชื่อเล่นชื่อจริงของลูกพี่เอแล้ว
จ้ะ
ตอบชื่อเล่นชื่อจริงของคุณมาด้วย
น่าจะได้แบบว่ารู้ทั้งสองฝ่ายดีไหมคะ
ใช่ค่ะของลูกคุณนะของลูกคุณ
นะของลูกคุณนะของลูกคุณ
ลูกพี่เอและลูกคุณ
ถูกต้องค่ะส่งกันเข้ามานะคะสองท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการนั่นเองค่ะ
ค่ะตอบมาเป็นคอมเมนต์ใต้ภาพของรางวัลนี้
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้ต้องพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อในช่วงของ
ค่ะ
Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ
Mom Club.